สวัสดีครับ ผมอุเทนภักดีใสศิลปินช้างเผือกนะครับ ผมจะมาร้องเพลงไก่จ้อครับเชิญมาฟังด้วยครับ ไก่จ้อ ห้าดาวตาโตต้องมอง สองไม้ไม่พอรองท้อง ยังต้องซื้อฝากคู่ใจ หรือซื้อแบบแพ็คกลับบ้านเก็บไว้ กินเองหรือว่าเลี้ยงใคร อร่อยได้อยู่ทุกเวลา ข่าวเขาว่าคงซื้อกันใหญ่ คงปาร์ตี้กันใหญ่ อิ่มกายสุขใจทุกคราว ไก่จ้อรู้ไหม เมื่อจอดมาอยู่ตรงหน้า หัวใจฉันแทบบ้า ต้องกินตั้งสองสามไม้ ไก่จ้อห้าดาว อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ